ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game Ronin The Last Samurai กันอีกเช่นเคยเนาะต้องพูดอย่างนี้เลยว่าคิดถึงฉันไหม น่าจะคิดถึงแหละทุกคนน่าจะคิดถึงกันใช่ไหมสำหรับ Game Ronin ของเราแน่นอนอยู่แล้วเนาะมีท่านผู้ชมหลายคนขอกันมาขอให้เปิดเกลือโชว์กันนิดหนึ่งถูกต้องไหมที่จริงเราสัญญาไว้ว่า จะเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ลืม <laughs> ไม่มีข้อแก้ตัวเลยครับกราบขออภัยคือลืมแท้ๆเลยว่าเราจะเปิดตู้เนาะก็คือตู้ของโทโมเอะก็คืออาวุธชนิด ธนูนั่นเองเนาะเขาเรียกว่าธนูก็เพราะงั้นก็ เรามีทรัพยากรเยอะแยะมากมายดูโดยเฉพาะกุญแจทองนี่แบบโคตรประร่ำประเดือแล้วก็ยังมีหยกอีกหรือก็คือวันนี้ของเราเราจะเปิดเกลือกันแบบ หมดตัวเลยนะไม่กักเลยนะคือเราอยากได้ธนูมากไม่รู้ว่าเรทสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ขอดูหน่อย สูงสุดอยู่ที่สีม่วงเพราะงั้นความหวังของเราตู้นี้ ความหวังของเราคือเซตโทโมเอะสีม่วงซะส่วนใหญ่เนาะโดยเฉพาะธนู ถ้าเกิดได้ธนูสีม่วงถือว่า โอเคมากแต่มันใช้เยอะมากอย่างน้อยขอธนูสัก3อัน สีม่วงสัก3อันขอแบบจังหนับจังหนับนะท่านผู้ชมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรทสูงสุดมันต่อจากสีม่วงมันเป็นสีอะไรนะฮะท่านผู้ชมสีทองและสีแดงถูกต้องไหมมันหมายความว่าเราต้องได้ม่วงแบบเยอะมากๆและต้องเป็นแบบสายเดียวเพียวๆเลยนั่นเองเนาะเพราะงั้นวันนี้ของเราเราจะเปิดกันหมดตัวเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะงั้น ใครไม่ต้องถามแล้วนะว่าไปหาทรัพยากรมาจากไหนใครอยากรู้ไปย้อนดู คลิปที่ผมทำเอาไว้ให้ได้เราไม่ว่ากันหรือถ้าเกิดไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้เดี๋ยวเราอธิบายให้ใหม่ส่วนคลิปที่ผมอธิบายเรื่องหากุญแจหาหยกจากไหน ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือคือไม่ใช่คอมเมนต์เรียกว่าใต้ description และก็เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงมุมขวาบนตรงนี้เลยนะมันจะเด้งขึ้นมาให้เพราะงั้นไปดูย้อนหลังกันได้เนาะเพราะงั้นวันนี้ของเราเราจะเปิดหาตัวละครตัวละครที่ไหนอะอุปกรณ์โหเล่นหลายเกมจัดแล้วตัวละครเฉย <laughs> โอเคเนาะอย่ารีรอกันไปนานขอเรื่องงามยามดีของเราโดยการขอเปิดแก่นเวทมนต์ก่อนนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะสักครู่หนึ่ง คลิกมา แตะเพื่อเปิดเลยครับไม่ข้ามโอ้โหสีน้ำเงินเฮ้ยสีน้ำเงินเป็นรองแค่สีม่วงโอ้โหขิงไว้ก่อนมโนไว้ก่อนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะงั้นเรามาเปิดกันกล่องแรกของเราเปิดหมดตัวนะท่านผู้ชมมีแบบไม่กักไปฮะท่านผู้ชม10ดอกแรกของเรา10ดอกแรกไม่เท่าตาเห็น วิ่งเฮ้ย แต่ อ้าวเฮ้ยขอของโทโมเอะไม่เอาของเคนจิเพื่อนคือจะเป็นสีม่วงสิเป็นสีม่วง ชนิดไหนก็ได้แต่ขอของโทโมเอะมันโทโมเอะมันก็ไม่ชนิดเดียวนี่หว่าโอ้โหธนูไม่ออกเลยท่านผู้ชมนี่กล่องโทโมเอะนะเฮ้ย ไอ้นี่ครับเอ้ยเปิดรัวๆครับเปิดรัวๆเอ้ย เคนจิอีกแหละ อะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแต่ ดีไหมดีไหมอัตราชาร์จกระบวนท่าเพิ่มอันนี้ล่ะพลังชีวิตก็ได้อยู่นะเพราะว่าของโทโมเอะคือ1 2 1 2ชิ้นแล้วกันที่เหลือเป็นอุปกรณ์แล้วก็เสื้อเกราะเข้ามาทำไม โอ้ ขอกดแบบไม่ข้ามหน่อยฮะท่านผู้ชมขอแบบกุ๊กกิ๊ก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 เอ้ย ปิ๊งเอ้ยมันต้องอย่างนี้ มันต้องเป็นแบบ นางินาตะ ไหลเวียน ก็คือเงาของเรานั่นเองนะเป็นเงาม่วงเอ้ย ก็ดีแต่ กล่องนี้มันเป็นเลธนูเพื่อนมันไม่ใช่หอกมันไม่ใช่ทวนมันเป็นเลธนู เนอร์ทำไมเนี้ย ไปฮะเปิดต่อฮะคลิปต่อกริ้ง ก็บอกว่าเลธนูไงเพื่อน เฮ้ย เลธนูนะฮัลโหล ก็คิดว่าดีมั้ง <laughs> โอ้โหเปิดกันแบบหมดโคตรไวเลยแล้วก็ กดได้อีก2ครั้งถูกต้องไหมก็เป็น 6,000 6,000 เนาะเพราะว่าสร้อยเราจะเก็บไว้เปิดครั้งละ10เท่านั้นเปิดทีละครั้งมันเดี๋ยวมันจะถั่วเกินไปและเดี๋ยวเรามีเปิด ไม่เปิดได้ไหมไอเนี้ยขี้เกียจมากเลยฮะเปิดทีละดอกเนี่ยมันมีไหมทีละ20-30ดอกเนี่ยเดี๋ยวดูดิ เฮ้ย นี่ต้องมากดทีละดอกจริงเหรอเนี่ยทีละดอก60ครั้งอะนะถามจริง โอ้โหขี้เกียจเกินท่านผู้ชม เปิดขนาดนี้ มีไหมเดี๋ยวเรา ไปขอทาง Official ได้ไหมบอกว่าไอ้ดอกเงินเนี่ยมีให้เปิด10ดอกด้วยเหรอหรือใครเก่งอังกฤษพิมพ์ไปบอกเขาทีขี้เกียจกดอะท่านผู้ชมเห็นแล้วโคตรเหนื่อยมาฮะ 3,000 3,000 ของเราอย่าไปเกรงกลัวฮะ กดไปแล้วฮะใครว่า 3,000 หาง่ายฮะ 3,000 นี่กว่าจะหาได้แต่ละวันนี่โคตรเปลืองตังค์เลยฮะท่านผู้ชมเพราะงั้นเปิด เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิเพื่อนโอ้โห คันสอนเพลิง ธนูสีม่วง มันต้องให้ได้อย่างนี้ดิกด 3,000 ของฟรีไม่ให้เสียเพชรปั๊บได้เลย ก็ขออีกสัก2อันได้ไหมล่ะจะได้ขึ้นเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ย ยอม ก็บอกว่าเลธนูของโทโมเอะไงเพื่อนโอ้ยดูมันให้ ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ยยังจะให้เติมอีก arena แห่งการนองเลือดเสบียงของนักรบไม่ซื้อฮะไม่มีตังค์จะกินแล้วฮะช่วงนี้ท่านผู้ชมไหนดูที่ธนูม่วงของเราอยู่ไหนฮะ อ๋ออยู่ไหนล่ะ ความเร็วในการโจมตีเมื่อมีค่าพลังชีวิตสูงกว่า 80% ความเสียหายจะเพิ่มเฮ้ยโหโคตรดีเพราะธนูมันตีระยะไกลแล้วใส่ไปเลย แล้วก็เสื้อก่อไหนไหนเสื้อโดยระดับ เสื้ออยู่ไหนแล้วเสื้อเอาเสื้อมาให้อุ้ยทวน3 อันเฮ้ยก็เป็นสีทองแล้วดิแบบเนี้ย อ่ะ ก็ได้แค่เนี้ยท่านผู้ชมส่วนนั่งหลอมของแล้วก็ข้าวปั้นที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่จริงแล้วเรามีแผนว่าจะไลฟ์สดนั่งคุยกับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ขี้เกียจแล้ว ตอนนี้ขี้เกียจแล้วหรือใครอยากเห็นเราเล่นไลฟ์สดโรนินลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะเผื่อแบบถ้ายอดไลค์มันถึงยอดคนดูมันถึงเดี๋ยวเราทำให้เอาสักคนดูสัก 1,000 ได้ไหมเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเพราะว่าเราสาเกลือให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วจริงๆแบบว่าโคตรสุดจริงๆหรือใครที่กด Subscribe เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆได้ทุกวันเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye หาหมอ